อ้าว สวัสดีครับ พี่น้องที่ชมทาง YouTube อยู่นะครับ กับรายการเพลงรักจากทางสูงนะครับ ตอนนี้อยู่กับพี่น้อง ชาวเกษตรกร กองทุนฟื้นฟูเพื่อเกษตรกรไทยนะครับ หลายจังหวัดหลายอำเภอครับ รายการเพลงรักจากทางสูงครับโดย ฝากให้กับพี่น้องครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ นะครับ ที่สำคัญก็คือกดติดตามให้ครับ บ่ปอเนี่ยนะครับเนาะตอนนี้ไปดูบรรยากาศช่วงหัวค่ำครับพี่น้องเดินทางมา เพื่อเรียกร้องสิทธิตามกฎหมายนะครับ เพื่อแก้ไขปัญหาหนี้ ของเกษตรกรนะครับที่ กองทุนฟื้นฟูเป็นคนรับผิดชอบนะครับ เบิ่งบรรยากาศครับรอบๆครับมื้อนี้ครับ
ทยอยกันมาแล้วขอบคุณพิกอัพโตโยต้านะครับส่งผู้โดยสารเสร็จนะครับถอย
ครับ มื้อนี้มื้อนี้วันที่
ข้างนอกอันนี้
วันที่
ให้ความร่วมมือนะครับ
ยี่สิบนะครับยี่สิบ กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อย หกสิบห้านะครับ อยู่ด้านหลังก็จะเป็นธนาคารแห่งประเทศไทยครับ ด้านหลังครับ เบิ่งบรรยากาศไปรอบครับ หลายจังหวัดหลายอำเภอครับมีทั้งสี่ภาคได้พี่น้อง ภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสาน มาเบิดครับ บรรยากาศที่ในกรุงเทพครับ หลากหลายสาขาอาชีพครับแต่ที่นี่คือเป็นเกษตรกร นะครับ คล้ายๆกับ สมัยเสือแดงสมัยก่อนนะครับ บรรยากาศ นี่ เข้าให้พี่น้องกินกันนะครับเนาะครับผมหยุดแค่ตรงนี้ครับ คือนี่เข้าให้พี่น้อง ครับตรงครับขอบคุณนะพี่น้องเด้ออย่าลืมกดติดตามให้กับป้าปอครับ สวัสดีครับ